ไอเทมที่รถทุกคันจำเป็นจะต้องมีติดรถไว้นะครับ เวลาเดินทางยางรั่วยางแบนในขณะเดินทาง ไอเทมตัวนี้จะคืออะไรนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ MAREVIEW วันนี้ผมมีไอเทมเด็ดนะครับที่รถทุกคันจำเป็นจะต้องติดตั้งไว้จะต้องมีไว้นะครับ เวลายางรั่วในขณะเดินทางนะครับ แน่นอนเลยเราจะต้องเติมลมถูกไหมครับ ปัญหานี้จะหมดไปนะครับสำหรับคนที่จะต้องเดินทางไปไกลๆนะครับ หาปั๊มหรือว่าหาร้านปะยางไม่มีนะครับ วันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆ ตัวช่วยเด็ดๆมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือปั๊มลมยี่ห้อ โตโยต้านะครับ รายละเอียดของสินค้าคือความดันสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย พี เอส ไอ นะครับ หรือความดันอากาศนั่นเองนะครับความยาวสายไฟจากจุดต่อบุหรี่จนถึงเครื่องยาวถึง สาม เมตรเลยนะครับ ผลิตจากวัสดุคุณภาพดีแข็งแรงใช้งานได้ยาวนาน ออกแบบเน้นการใช้งานแบบอเนกประสงค์นะครับ ใช้ได้กับรถยนต์ผ่านจุดเชื่อมต่อนะครับ ที่จุดบุหรี่นะครับกำลังไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกได้ง่าย มีหน้าจอแสดงผลชัดเจนปลอดภัยสามารถเติมลมรถยนต์ได้นะครับรถจักรยานยนต์ได้ รถจักรยานได้ หรืออุปกรณ์กีฬาพวกลูกบอลบาสเกตบอลได้ด้วยเช่นกันนะครับ อินเทอร์เฟกทำให้พองทำมาจากทองแดงแท้ทนทานไม่พังง่าย ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดสลับไปมา คุณผู้ชายก็ใช้งานได้นะครับ คุณผู้หญิงก็ใช้งานดี การออกแบบตัววัดค่าแรงดันเป็นแบบเข็มเรือนนะครับ ดูง่ายตามหลักสากลเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเติมลมนะครับ หลายคนที่ยังไม่รู้หรือว่าหลายคนที่รู้แล้วนะครับ เรื่องการเติมลมนี้นะครับ ความดันเท่าไหร่ ความดันของอากาศเนาะจะใช้เท่าไหร่นะครับ เวลาเราไปเติมลมถูกไหมครับ ปกติแล้วนะครับ รถยนต์ขนาดเล็กจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ถึง สามสิบ แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วก็รถเก๋งที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็อยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ นะครับ แล้วก็รถที่เป็นรถกระบะก็คือ สามสิบ จนถึง สี่สิบ เลยนะครับ ส่วนพวกรถตู้รถอะไรนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า จนถึง ห้าสิบ เลยนะครับ นี่คือการเติมลมของรถรุ่นต่างๆนะครับ ก็เป็นข้อมูลสำหรับคนที่จะเติมลมเองแล้วกันนะครับ ปั๊มลมนี้นะครับ มาพร้อมกับราคาที่โดนใจสุดๆเลยนะครับ สองร้อยสิบหก บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดครับ สองร้อยสิบหก บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจปั๊มรถยนต์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม MAREVIEW ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ น่าจะหลังนั้นแหละ